ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นจะรู้ว่ามีผักหรือมีเครื่องเคียงเยอะมากเลย
อืม เยอะมากๆครับเยอะมาก
ซึ่งอาจจะเกินครึ่งหนึ่งของถาดด้วยซ้ำไปที่จะเต็มไปด้วยผัก
ๆใช่ครับ
อันเนี้ยมันช่วยยังไงเอ่ย
โอ้โฮจริงๆเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันเลยครับว่าผักเนี่ยหนึ่งเลยคือไฟเบอร์สูงครับ
ใช่
อย่างที่สองคือวิตามินเนี่ยเยอะมากๆนะครับแค่2อย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วครับพี่เอ๋
ค่ะ ไม่เพียงแค่คนญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นข้อมูลของทั่วๆโลกเลย บอกว่าอาหารสำหรับคนที่สุขภาพดี หรือว่าในกลุ่มประเทศที่มีอายุยืนยาวเนี่ย เราไปมอง pattern ของอาหารของเขา เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของผักผลไม้เยอะพี่อยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะกินผักอะไรที่พี่เห็นเนาะส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดที่สำคัญช่วงเนี้ยก็จะเป็นมันหวาน
อืมๆ ผัก ใช่ ครับผม อาใช่ๆ โอ้ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยเนี่ยครับสาหร่ายครับผมสาหร่ายทุกชนิ่ดที่มีเนี่ยเขากินหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นวากาเมะสาหร่ายแดงหรือว่าสาหร่ายเป็นแผ่นที่เขาจะใช้สำหรับใส่ในน้ำซุปพวกคอมบุต่างๆครับผม
สาหร่ายใช ข้อดีนะคะในกรณีที่จะกินเป็นพวกของสาหร่ายเนี่ยนอกจากจะได้แร่ธาตุแล้วเนี่ยก็ยังจะได้พวกของโอเมก้า3นิดนึงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีแร่ธาตุเยอะนะคะมีไฟเบอร์นะคะในกรณีของกลุ่มสาหร่ายอันที่2ในกรณีของมันหวานเป็นคาร์โบไฮเดรต
อืมครับ อาใช
แต่ว่าจะมี
่
glycemic index ต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับในคนที่จะกินเพื่อที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดมันไม่สูงมากนักนะคะ
อาครับ ครับผม
ในกลุ่มของเห็ดเองเนี่ยก็มีหลายๆอย่างที่เราคุ้นๆกันอย่างคนรู้จักชิตาเกะทราบไหมว่าชิตาเกะคือเห็ดหอม หลายคนกินเห็ดหอมแต่ไม่รู้ว่าเห็ดหอมคือชิตาเกะชิตาเกะคือเห็ดหอมสดใช่ไหมคะแล้วพอไปตากแห้งก็จะกลายเป็นเห็ดหอมเนาะจริงๆมันก็จะมีพวกของแร่ธาตุโดยเฉพาะวิตามินดีนะคะแต่ว่าในเห็ดหอมสดอาจจะน้อยหน่อยตัวที่เป็นเห็ดหอมตากแห้งก็จะเยอะหน่อยนะคะแล้วก็ในเห็ดเองก็มีโปรตีนด้วยใช่ไหมคะและอันนี้ก็คือคุณค่าทางอาหารที่มากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของผักซึ่งกินเยอะในทางญี่ปุ่น
<chuckles> ครับ ครับผม อืม ใช่ครับ อืม ใช่แล้วก็จะสังเกตแล้วว่าผักของญี่ปุ่นหลายๆอย่างเนี่ยจะมีความอูมามิในตัวเองอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเวลากินเนี่ยเราไม่ค่อยเขี่ยออกแม้กระทั่งเป็นคนไทยเองก็ตามเนี่ยก็จะนิยมกินผักของญี่ปุ่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพอคนญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยถูกปลูกฝังว่าผักจริงๆกินแล้วมันอร่อยแล้วรสชาติมันอร่อยในตัวเองเนี่ยจะทำให้เด็กของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะติดการกินผักมาจนถึงผู้ใหญ่เลยด้วยครับ
ใช่
พบกับรายการ Food Choice กินดี สุขภาพดี เลือกได้ ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor j o o x.
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน